วัสดีครับ วันนี้ พบผมเหมือนเดิมกับ MR ไรเฟิล TK กันแล้วครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมการีน่า Free Fire กันอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่นโหมด เดี๋ยวพี่ขอคิดก่อนนะว่าพี่จะเล่นโหมดอะไร พี่ก็ไม่รู้หรอก เสื้อผ้าก็ไม่มี เอานะเราจะไปเล่นโหมด อืม ทั่วไปไปก็ได้ คู่ ไปเลยครับท่านผู้ชม ชนะครับทุกท่าน โอเคแล้วครับ ท่านผู้ชมถามหน่อยนี่คืออะไรเนี่ย ก็ไม่รู้นะ ฟันได้เลย โอเคแล้วครับ เราก็มาถึงที่เรียบร้อย ตอนนี้ ก็โดดร่มแล้วนะ โดดร่มแล้วไปฟาร์มที่บ้านกัน โอเคล่ะครับ เราจะไปฟาร์มบ้านอื่นๆกัน โอเคไหม เอาเพื่อน เพื่อนมึงฟาร์มหมดเลยเหรอ เพื่อนได้ของโคตรน้อยอ่ะ ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่พีทนะ เฮ้ยเพื่อนตามกูมา เร็ว ไปสมบัติดีกว่า เราจะไปหาสมบัติตรงนี้ กูบอกแล้วว่าคน รีบมา กระสุนลูกซอง หัวแตก บอกแล้วไก่อ่อนกระสู้นะ ไปฟาร์ม เฮ้ย สมบัติ แต่เราไม่มีตาล่าสังหาร เราก็ต้องมาเล่นสมบัติ เอิมถ้าฟาร์มเสร็จแล้วก็ไปฟาร์มที่บาสกิเลย
แต่มันลงรถสุดท้ายแล้ว
ได้กระสุนด้วย
มันสิล่ม เอาไว้
บาสกิจะมีคนไหม ลองดูกัน เฮ้ย เป้าสามว่ะ เฮ้ย เพื่อนจะเปิดจุดทำไม เฮ้ย เอ็ม สิบหกดีกว่า ลาดครับ อยู่แล้วอ่ะไก่หูน่ะ เอาเพื่อนยังไม่ตาย ซ้ำศพแน่ แปลว่าเพื่อนก็ต้องมาทางนั้น แล้วมึงจะไปซ้ำศพมันทำไมปะ เพื่อน ไปฟาร์มนำในบ้าน ลองหากระสุนลูกซองไหมนะ อยากได้ เอ็ม หนึ่งแปดตัวเจ็ดว่ะ ไม่เอา เฮ้ย เฮ้ย นั่งด้วย
อ่ะ อ่ะเป็นตัวนี้เราไม่ อ๋อไม่ เอาไอ้ก่อน เราคุยแนวคิด เบิดแล้ว
หัวแตก เฮ้ยเพื่อนมัน เก็บ
มันเบิดแล้ว
เก็บห้าคิวอ่ะอยู่แล้วอ่ะ
คิดอย่างนี้ น่ะ เฮ็ด มันเฮ็ดนี่วะ มาแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อน มึงว่าเราเก็บปานเนี้ยมึงว่าจะได้ที่หนึ่งอ่ะ แต่กูว่าน่าจะได้ที่หนึ่งนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วสับยิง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  นี่แตกหนึ่ง เพื่อนไปทางพีท เรื่อยเรื่อยเลย น้องไปไหน เก็บกระสุนนิดนึงนะ เพื่อนมึงก็ยิง ใส่สโคปสี่หัวแตกแน่นอน อืม บรรยากาศเริ่มมาแล้ว คนมันอยู่นะ เฮ้ย นี่ไปบอลลูนไหม เผื่อบอลลูนจะมา เราแค่ตรงใดที่หนึ่ง สับยิง โอ้ยสัตว์ โอ้ยสัตว์ มันตายยากจริงวะ หัวแตกพอดี ไอสัตว์อึดวะ ยัดแค่ศูนย์บทเลยวะ เฮ้ยบอลลูนใกล้ถึงแล้ว เพื่อเจอซองควง เฮ้ย บอลลูนตรงนั้น มันแทน airdrop ก็ได้นะ กลับไปฟาร์มก่อนเพื่อนเลย เฮ้ย มึงอย่ามาแย่งของกูนะเว้ย กูไอวอ เล่น เอ เค ดีกว่า เอาเพื่อนดาวกูไม่รู้ด้วยเลย ไปก่อน แล้วแต่คนไหนตายอ่ะ คนต้นอยู่นี่ น่า ตาย อื้อ วิสัตแม่ง เฮ้ยใจเย็นเย็นใจเย็นเลยเย็น ใจเย็นเย็น มึงใจเย็นเย็น อุสัตว์แม่ง ยัดแข้งมาตี ดาว อู้ สัตว์เพื่อนกันเหรอเนี่ย แม่งแตกเลยนะเฮีย โอเคนะครับ เท่านี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ วันนี้เราเรามาเล่น เออเกม Garena Free Fire อี พี ที่สอง ครับ วันนี้วันนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆ ยาวๆ เท่านี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ สวัสดี บ๊ายบาย